น้องฟิวน้องฟิว
เอ้ออีหยังลุงชาย
มาเบิ่งหมอกมาเบิ่งหมอก
หมอกอีหยัง
กะหมอกหน่อยเด้
บ่
หมอกหน่อย
บอกหมอย
อ๋อใจสิงสามจากใจสิงสี่ ตอนนี้มีคนเล่นไฮโลอยู่ตีนเขา เอากำลัง มาเยอะๆมาล้อมจับด่วน
จับใครจับคนนี้อ่ะ
แขก <laughs> เสียงว่ามันดังนะ
เอ๊ะตอนนี้แฟชั่นเกาหลีทำไมมันเขาเทรนด์ใหม่เขาชอบกัน
เขาบอกว่ามันได้เงินดี
ฮะ
เขาบอกว่ามันได้เงินดี
เงินดีหมายถึงว่าถ้าไปเกาหลีได้เงินดี
ครับ
อืมนิยมใช่ไหม
ครับ
เพลงก็เพลงเกาหลี
ครับ
แฟชั่นก็แฟชั่นเกาหลี
ครับ
ไอ้เกาหลีเนี่ยมันมีลอลิงไหม
นี่
ถ้าไม่มีลอลิงทำไง
มันจะเป็นเกา
เอาแล้ว
พี่มหา พี่มหาให้พี่มหามาหาพี่มหาเนี่ย พี่มหาจิมาหาพี่มหาได้บ่พี่มหาจิมาหาพี่มหาบ่พี่มหาเขานั่งถ่าพี่มหาอยู่ได้นี่ พี่มหานั่งถ่าจนล่าแล้ว พี่มหาจิมาหาพี่มหาบ่นี่
มันมาหาพี่มาหาพี่มาหาไปหาพี่มาหา ลุงลุงชัย
ครับผม
ลองเพลงให้ฟังกันนะอยากฟังเพลงเจ้าเลย
เดี๋ยว
เออลองเพลงให้ฟังกันดู
เมียของเราเช้าก็เอาเย็นก็เอา ไม่เคยว่างเว้นแม้กลางเว้นเราก็เอา
เอาทุกเวลาเลยเหรอ
เอาทุกเวลา
ลุงชัย
ครับผม
จะว่างก็ได้
โอ้ก็ว่างว่างมือมือเมื่อสัตว์
ว่าที่ว่านเจ้าไปแบกน้ำเงี้ยวให้ได้ไหม
เป็นบ้าว่าหำอย่างจะไม่ไงปานนั้น
หมู่บ้านไปไปหาหมอหมอบอกว่า ห้ามไปคอยยกของหนักข่อยก็เลยคิดหนักอยู่เนี่ยข่อยไปเหี่ยวข่อยไปเหี่ยว
หามยกของหนัก แล้วแบกหำไปนี่นะ เออ
ปะไปแบกให้แน่
โอ้ยไอ้บ้า มันเป็นไปได้ยังไง มันเนี่ยทำไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมาวัดขนาดกันเลย มาวัดขนาด
ตั้มดีตั้มดีตั้มดี
มาวัด เขามัดไว้เนี่ย
จะไปแกล้งเขาแกล้งเขาไม่ได้
ไม่ได้เขามัดแน่น
นั่นนั่นนั่นบอลแล้ว
เอาแม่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 เอา
มึงมึงมึง
กูเฮ็ดเป็นกูเฮ็ดแล้วนี่เร็ว
เฮ้ยซ้ำนี่ปลาซ้ำนี่บอกได้เลยว่าไม่ได้แอมกูดอก
เอาเร็วเร็ว
หนึ่ง สอง ลงไปเอาไหมมึงลงไป
มึงเอา
ลงอ่ะมึงนั่นน่ะ
กูถือของอยู่นี่
มึงลงมึง
ถือของแล้วเก็บปลามึงลงไปเอารถ
มึงลงไปเดี๋ยวนี้
ไป
มึงลงไปมึงสิไปหรือมึงสิบ่ไป
ไป
มึงสิไป
ไปสินี้ไป
มึงบอกมึงไป งมเอา หุ่นในแหอยู่พี่แม่
ใส่
นั่นแหอยู่หันน่ะ
อยู่นี่บ่
เออ
มึงทีมกูมาทางนี้ มึงก็มาถีบกูลงแห
กูถีบไปใส่เลยกูกระถีบมันล่ะจับเอาเร็วๆปลามันสิหนีน่ะนะ
พอมึง
โอ้ยแวกลงรุ่นพี่แน่นอนเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยัง
ปลา
อุ้ยอีนี่
เออ
ตัวใหญ่ปะ
นี่ลูกลูก
เอาเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
มาเอาซอยกูเนี่ยกูเอาผู้เดียวไม่ได้
บ่เอาขึ้นมึงเอาขึ้นมา
เอาผู้เดียวไม่ได้ไงเฮง
เอาขึ้นมามึงจะลีลา
อีหลี
<laughs> มันดิซ้ำป่าว่านอยู่บ่เดี๋ยวนี้บ่คอ
อีหลี มันเอาเฮ้ยเฮ้ย
ยัง
เฮ้ย
ยัง
ปลา
ฮะ
ปลาเอาของ
บักหามึงตื่นของ มันก็สวยอ่ะเอาเอาแหขึ้นป่ามันหนีแล้วบ่น่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว
ยังยัง เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเร็ว
ได้ได้อยู่โอ้ยเอาอย่างไรวะ
เดี๋ยวมันสิรุดแหน่ะ
โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว
เร็ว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 
เออได้แล้วได้แล้ว
ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่
มี
บักอาด อีหยังนี่
ปากคอ
บักเว้นตะไลมึงเอ
ปากคอ้
ยบักห่านี่
เงือดไหลลงมา
งมให้มันได้ก้อนนั่นปลานั่น
เฮ้ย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 ตำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยังหยัง เนี่ย
ปลาปลาไว้นี่เออ
ตัวปลาตัวใหญ่ปานนั้น
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเร็ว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 
เฮ้ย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  เดี๋ยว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 
เร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงกินลงแห้งเนี่ย เฮ้ย
ใส่ใส่ใส่
นี่นี่นี่เฮ้ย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 เห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเอา
เออ เออ
ก็เป็นยังไงวะ
เออมึงเดี๋ยวยัง
มันดิ้นมันดิ้นอ่ะ
เออ
มันดิ้น
เออ
แบบนี้ต้องหักคอให้มันตาย
เฮ้ยอย่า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 
ต้องหักต้องหัก เอามันเป็นหยัง
ตาย
ผู้ใดตาย
ตาย
มึงเป็นหยังคือที่ตาย
มึงหักหำกู
ทำมึงบอก
เออ
ว่าอยู่ก็เป็นน้อยๆโอ้ย
เออ